ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืมทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม
ไม่ให้ค่ะ
เพียงแค่นั้น
อืม เส้นเลือดฝอยมาอันเล็กๆที่แตกสีแดงเส้นเลือดฝอยค่ะถ้าเส้นเลือดขอดมันจะเขียวมันจะย้าย
ใช่ใช่ อ๋อ ซึ่งมันมันต้องแก้นี่
ตัว ถ้าเส้นเลือดขอดนะ
ใช้อะไรบางที
ใส่เธอแรงปะเนี่ย
โอ้ เออหัวเขา
กับเราได้ถูกปามบางที
อ๋อ
เธอเธอแรงเกินไปแล้วนะ
โห งั้นถ้า
แต่ครั้งนี้จะเหยียบขัดแต่ว่าไม่ค่อยเจ็บค่ะ
ถ้าถ้า เออ
เธอจะช่วยทึกเลยบึกบึนเกินไปแล้วมันไม่ใช่สตรีเพศแล้วนะ